โอ้วันนี้ของมาส่งฮะ อ่ะเปิดกันเลยแล้วกันว่าอะไรมาส่ง โอ้พระเจ้าจอร์จนี่มาอะไรครับ ทีวี สั่งมาถมที่เปล่าบอสผมอะ กี่เครื่องนะครับ
120ครับ
120ครับโอ้ สั่งมาถมที่ป่ะนี่หรือว่าไปแลกข้าว <laughs> ความเป็นไปได้ไปแลกข้าวแน่เลย <laughs> โอ้พระเจ้าจอร์จเข้ามาแล้วครับ120เครื่อง เดี๋ยวไง งานนี้น่าจะมีโปรโมชั่นค่อนข้างแรงอะครับ ราคา สุดเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวไงรบกวนติดตามเพจ ขายทีวี com ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ